กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมณัฐวิกเกอร์ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ice Scream 6 ครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย <laughs> ขอต้อนรับสู่ เสียงไอติมที่คุณเคยครับ Ice Scream 6 Friends ไปเริ่มกันเลยครับ วันนี้เราจะเล่นเป็นโหมด Easy ดีไหม หรือว่า Normal Normal ได้ โอเคครับ เพย์ครับผม มาดูในเรื่องกันดีกว่า มกราคม ปีอะไรไม่รู้กล้องบัง
I can tell for all that amount of food that these pipes lead to a place where candy is
อันนี้ดูเหมือนว่าเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ
nonstop. Liz is hidden in that place for sure.
ลิสกล้องถูกซ่อน ไว้
Should probably blend in with all that candy, though.
ลิสนี่คือตัวผู้หญิงนะครับ
We need to reunite with everyone. It's the only way to give Rod what he deserves. We'd better stay focused, you hear me? Wait a minute. Isn't that Charlie?
Yeah, that's Charlie.
Where are my friends?
ภาคนี้นะครับ เราจะ ต้องไปช่วยชาลีนะครับ
Why won't they come rescue me?
ซึ่งอยู่ที่ห้อง control room ครับ
Seems like I will have to escape by myself.
นี่คือหม้อต้มไอศกรีมเนี่ย
At least this kitchen looks nice.
กลิ่นหอมจังเลย
Maybe I could even eat some.
ฉันอยากจะกินมัน เดี๋ยวนี้
Oh, God.
นี่คือป้าที่ไหนเนี่ย ไม่ดูไขมันเยอะ เป็นหุ่นยนต์ robot ครับ ชื่อว่าอะไร เวทเหรอ เมท M A อะไร เมติเหรอ มาตี้เหรอ M A T I เหรอ ไม่มองไม่เห็น มองไม่ชัด
I think I need a plan.
มันคืออะไรนะ มันคือส่วนผสมอะไรกันนะ หาทางติดต่อเจกับ อ๋อ แล้วทีนี้จะทำไง วันนี้เราก็ตื่นขึ้นมาในห้องไหนเนี่ย ฉันต้องการคุณมาทำไอศครีมที่โรงงาน นี่มันคำปัญญาอ่อนชัดๆ เราลุกขึ้นมาครับ เซตแท็บนี่คืออะไร โอ้ยมีคุณป้ากำลังทำอะไรอยู่นะ เป็นผีไอติมแม่ไอติมเหรอ มันชี้อะไรไม่รู้ ป้าครับ เฮ้ย มันไม่เห็นหรอ ทำไมป้ามันโง่จัง แล้วนี่คือห้องอะไรเนี่ย แปลว่าเราอาจจะต้องเอากุญแจที่ป้าด้วยวะ โอ้ย นี่มันคือต้มในห้องนี้แล้วมันก็ไหลไปที่นี่ โอ้โห เมื่อกี้เหมือนป้ามันจะใช้ไอ้นั่นจุ่มนะครับ A tank full of milk มันมีเต็มไปด้วยนม นี่คือนมเหรอ คุณจะทำความสะอาดด้วย ห้องนี้เอาไปได้ไหมเนี่ย นี่มันสายพานขยะเนี่ย เฮ้ยห้องไหนเนี่ย ทำไมมีไอติมเด็กคุณป้ามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันพุ่งอะไรมาด้วยโอ้ยตายห่าแล้วมีอะไรด้วยเนี่ย เฮ้ยมันไปฟ้องรอดเหรอ เดินตามป้าไปดิเดี๋ยวจะมีอะไร เราต้องหลบตามป้าไปครับ ตายห่าแล้วลอดเห็นโอ้โหทั้งป้าทั้งลอด ตายแล้ว set trap มันคืออะไร set trap โอ้โห
Plan is going perfect.
เดี๋ยวอีก2 วันครับโดนไป1ดวง นี่มันจะไปเกิดที่ใหม่ดิครับ โอ้ ชาลีก็ยิ่งเงอะงะเงอะงะอยู่ด้วย นี่คือห้องอะไรเนี่ย
Oh, what?
เหมือนจะเป็นห้องที่มีอ้อห้องตัวอย่างนั่นนี่
<sighs>
มีไอศครีมรสต่างๆนะครับ อ๋อเราอาจจะต้องหาทางออกจากห้องนี้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าผมจะไปหาจากไหนเนี่ยเราอาจจะต้องหาอะไรบางอย่างนะเพื่อที่จะเปิดห้องนี้ออกไป นี่เอาผมมาจับเอาอะไรไว้ที่ห้องไหนเนี่ย จะออกยังไงล่ะเนี่ย ตู้พวกนี้เปิดได้ไหมเนี่ยตู้พวกนี้ก็เปิดไม่ได้ หรือต้องหนีไปทางพัดลมระบายอากาศ หรือบางทีเอ้ยผมเห็นอะไรบางอย่างมันเหมือนเป็นกล่อง กล่องที่มีอะไรอยู่เนี่ย อ๋อเราอาจจะขึ้นไปแบบนี้ ไต่ไปเรื่อยๆเหรอ จะต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆว้าว นี่เหมือนออกมาที่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยห้องคอมมิวนิเคต รับโทรศัพท์ครับ
Jay, I'm still here. I'll do what I can.
ทีนี้เจอยู่ตรงนั้นครับ ตอนนี้เราเป็นเจนะ โอ้โหออกมาอีกแล้ว ตายคาซ่อมครับ เป็นไงล่ะครับตายคาซ่อมครับ ไปดีกว่า งงทางไปทางไหนเนี่ย สักครู่ครับ นี่ทางนี้ครับ โอเคขึ้นไปเลยครับ เล่นยังไงเนี่ย ภาคนี้มันไม่มีบอกเลย Craft the lock pick get the kitchen key แปลว่าต้องเอาไอ้กุญแจจากบ้านนั่นนะครับ ทีนี้ puzzle มันเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เคยเล่น อ๋อ เข้าไปดิ จริงๆ ถ้าเราให้ไอ้รอส ให้ไอ้ชาลีมันกระโดดลงมาในหม้อต้ม เราเปิด ก็จะง่ายนะ นี่เราของพ่อรอสเนี่ย นี่มันวนไปไหนเนี่ย อันนี้ขึ้นไปห้องไหน ขึ้นไปห้องที่มี การขัง ปัญหาก็คือห้องนี้มันเปิดไม่ได้นะครับ แปลว่าภารกิจของเจนี่อาจจะยังไม่เสร็จ เดี๋ยวผมลองหากลับไปที่เจก่อน ที่ไอชาลีก่อน ชาลี ต่อไปจะเป็นหน้าที่นายนะ
Down. Everything is under control.
โอเคมาดูดีกว่า แปลว่าต้องเคลียร์ของชาลีเนี่ยให้เสร็จเฮ้ย มองเห็นข้างนอกด้วย ใครน่ะ เรื่องนี้มันจะโง่มองไม่เห็นข้างในเหรอ ไอ้เจ้ารอดอะ งานนี้ผมว่ารอดยังไงก็มา ดูป้าดิ มันมองไม่เห็นเลยว่าเราอยู่ข้างในกัน เฮ้ย เข้าห้อง
I can't put you in my ice cream. You taste like shit.
เฮ้ย มันมาเหรอ มันมา มันมา
Oh, what are you? Is anybody looking? Hmm?
What are you doing? Don't ever mix the ingredients wrong. What are you doing? Don't ever mix the ingredients wrong. What are you doing?
เราออกไปดิ
Mix the ingredients wrong.
โอ้โห ปะกันเลย ออกไม่ได้ครับ
You taste like Jump it, kid! Stop running away! Is anybody watching?
Hey, little cook, be more careful with your food.
อุ้ย อุ้ย มันบั๊กใช่ไหม บั๊กผมจะได้เดินไป เอ้ย ตายหาแล้ว โอ้โห เอาอีกแล้ว
My plan is going perfectly.
เหลือเวลา1วันครับ แอทเทม อะไรครับเนี่ย ยังไปไม่ถึงไหนเลย มาขังเหมือนเดิมไปแล้ว
How disgusting cold.
ครั้งนี้คงออกเหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย หรือเปิดประตูออกไปเลย ก็จะเป็นได้ครับ ผมว่าอาจจะต้องเหมือนเดิมแน่เลย ออกทางนี้ มันถูกปิดไว้ครับ อ๋อ เป็นประตูวาล์วนี่เอง
I think I've seen something.
เฮ้ย เอ้า มันฉลาดอะ หมดละไม่เหลือละวัน ไม่เหลือละวัน ไม่เหลือแล้วครับผม นี่คืออะไรเนี่ย ว้าจบครับ เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นอีก บาละซีโอเกนเจอปืนครับ วันนี้มาดูเชิงก่อน ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยอะไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจเลย เอาเป็นว่า เดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกัน บาละ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย